โอมศรีศรีพรหมรังสีนามะเตโชมหาสัมปันโนมหาปัญโยมหาลาโภมหายโสสัพพสิทธิภวันตุเมนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสี ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ ขณะนี้เวลา 6:43 นาที ของเช้าวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 สุดใจอนุรักษ์พระสมเด็จโตพรหมรังสีจะพาเพื่อนๆมารับชม พระพิมพ์ใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะครับองค์นี้สมบูรณ์มากๆมีคราบ รักน้ำเกลี้ยงติดแน่น ในองค์พระเลยนะครับ ล้างไม่ออกนะครับ ได้มา2 ปีแล้ว แล้วก็ผ่านการทดสอบขมิ้นเรียบร้อยแล้วครับองค์นี้ ผ่านการวัดคืบมาเรียบร้อยแล้วครับ ผ่านการเช็ค พุทธคุณของท่านนะครับ โดยการวัดคืบก็ผ่านมาแล้วนะครับองค์นี้ เดี๋ยวให้ดูองค์รวมด้านหลังของท่านนะครับ พิจารณาดูนะครับเพื่อนๆ คราบรักติดแน่นเลยนะครับผมรักน้ำเกลี้ยง นี่ด้านข้างของท่านนะครับ ดูปลายพระเกศของท่านจะแอนตกท้องช้างเลยนะครับ โอ้โหดูปลายพระเกศของท่านนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะกล้อง 30x ลงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่ปลายพระเกศของท่านนะครับ จะหลดซุ้มนะครับองค์นี้ พระเกศจะหลดซุ้มนะครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆดูด้านข้างของท่านนะครับ ขอโทษนะครับมือผมไม่นิ่ง จับพระองค์นี้แล้วสั่นๆยังไงก็ไม่ทราบได้นะครับ ด้านล่างของท่านนะครับ นี่ด้านข้างของท่านนะครับ สุดยอดไหมครับสวยงามไหมครับ จะให้ดูเพื่อนๆดูด้าน นี้เต็มๆนะครับ ขออนุญาตซูมโทรศัพท์หน่อยนะครับเพื่อนๆ มือผมไม่นิ่งแสงเงา ของแสงสะท้อน เลยมองไม่ชัดเจนนะครับผม นี่เอาแว่นขยายนะครับไม่ใช่กล้อง 30x นี่แว่นขยายนะครับ ดูคราบของท่านเป็นมันเงาออกสีเขียวเลยนะครับโดนแสงสะท้อน ด้านข้างขององค์พระดูนะครับ มิติสวยงามธรรมชาติเลยนะครับผม สังเกตดูร่องแขนของท่านทั้งสองข้าง พิมพ์ใหญ่อกกระบอกเลยนะครับองค์นี้ รักน้ำเกลี้ยงติดเนื้อพระองค์แน่นเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ว้าว สวยงามไหมครับ เป็นเงาเป็นออกแสงสีเขียวเลยนะครับผม เมื่อโดนสะท้อนแสงไฟนะครับ เมื่อโดนสะท้อนแสงสว่างนะครับ นี่มุมด้านล่างของท่านนะครับเนื้อขาว ขาวพิเศษเลยนะครับองค์นี้เนื้อขาวมาก จะเป็นปูนหินยุคต้นหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับ ด้านข้างขององค์พระท่านนะครับ พระเกศท่านสวยมากๆเลยครับองค์นี้ ย่อส่วนลงมานะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆพระสมเด็จองค์นี้ กำยำมากไหมครับ สวยงามนะครับองค์นี้ พิจารณาร่วมกันนะครับ มี เส้น บังคับตัด 1 2 3 เส้นบังคับตัดจะมาตกตรง กลาง ตรงข้อศอกด้านซ้ายขององค์พระเลยนะครับเส้นบังคับตัด แล้วก็ตัดเกินโอ้โหกรอบท่านสวยมาก สมมาตรมากแล้วก็ กำยำมากครับผมองค์นี้ ผ่านการตรวจสอบพุทธคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านขมิ้นเรียบร้อยครับผม สวยงามมากไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูด้านบนขององค์พระท่านนะครับ ผมจับกล้อง 30x แล้วไม่ถนัดเลยนะครับผมหาตำแหน่งจุดโฟกัสไม่ได้เลยนะครับ ด้านบนขององค์พระท่านนะครับ คราบรักน้ำเกลี้ยงก็ยังติดทุกด้านเลยนะครับ ติดทุกด้านเลยนะครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆ คราบยางรักน้ำเกลี้ยง ติดแน่นกับองค์พระเลยนะครับล้างไม่ออกครับผม ดูลายกลับหน่อยนะครับ ตัดเหลือตัด แบบว่า ด้านล่างสุดขององค์พระ รอยตัดยังมีรอยเหลืออยู่นะครับ เหลือกรอบบังคับตัด ไปออกลงไปอีกนะครับผม โอ้ดูมิตินี้แล้วดูลายกลับด้านนี้แล้ว สวยงดงามมากๆเลยนะครับผม มีความสุขครับได้เห็นองค์พระสมเด็จอย่างนี้แล้วมีความสุขมากๆครับเพื่อนๆ สวยงามไหมครับเพื่อนๆ คอมเมนต์พิจารณามาด้วยกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ พิมพ์มาคอมเมนต์ทักทายได้นะครับ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ